เป็นไงบ้างครับพี่
ฮะ อุ๊ย
อ่า
จอรี่ใส่แว่น Polarized แบบเนี้ย เท่มากเลยน้อง
โอ้ จริงเหรอครับพี่
จริง
ชมจนผมเขินเลยครับผมไม่แหมใส่แล้วไม่อยากถอดเลยครับพี่
อ
จริงๆครับผมตั้งใจมาเลือกเลนส์
ืม
Polarized เพราะผมมีเหตุผลครับ
เหตุผลแหละ
เพราะอย่างนี้ครับและที่ผมเลือกใช้เลนส์ Polarized ก็เพราะเลนส์ Polarized เป็นฟิลเตอร์พิเศษที่ช่วยบล็อกแสงฟุ้งกระจายจากวัตถุต่างๆได้ดีทำให้เรามองเห็นและแยกวัตถุต่างๆได้ง่ายขึ้นครับโดยฟิลเตอร์ Polarized จะทำหน้าที่คล้ายมู่ลี่กันแดดทำการบล็อกแสงแกนนอนแต่ปล่อยให้แสงแกนตั้งเดินทางเข้าตาได้ปกติทำให้เรามองเห็นได้เหมือนแว่นกันแดดทั่วไปแต่พิเศษกว่าก็คือช่วยลดแสงจ้าได้มากขึ้นทำให้สายตาสบายมากขึ้นครับและอย่างช่วงนี้ครับผมต้องเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดบ่อยๆครับขับรถเวลาใช้เลนส์แบบนี้ครับจะทำให้ช่วยลดแสงสะท้อนจากพื้นผิวถนนทำให้ผมขับรถแล้วสบายตาขึ้นเยอะเลยครับ
อืม โอ้ พี่นึกขึ้นมาได้ว่าพี่ ก็มีแว่น Polarized แบบนี้เหมือนกัน คิดไปคิดมาเดี๋ยวเอาออกมาทำความสะอาดนะ แล้วก็จะได้คัดมาแบบว่า
อืม
ใส่เท่ๆแข่งกับเจอรี่บ้างอื้อ
โอ้โห ดีเลยครับและผมทราบด้วยนะครับว่าพี่น้ำผึ้งมีหลายแบบหลายสีถ้าพี่เลือกใช้ไม่ทันก็แบ่งมาให้มาให้ผมใส่บ้างก็ได้นะครับ
โอ้โห อันนี้เขาเรียกว่าเนียนนะ
หน้าใช่ไหมฮะนี่
เนียนทั้งนิสัย แล้วก็เนียนทั้งหมดอ่ะ
เออ